มาแล้วครับ วันนี้จะพามาดูทีเด็ดครับผม รถอีแตน เออกล้องอย่าสั่นดิ อันนี้ผมซูมสิบเลยนะครับ อีแตนบรรทุกอ้อยครับ จะดันขึ้นมอครับสามคัน มาแล้วครับ อ่ะ อันดับแรกก็สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม มาแล้วครับกำลังจะส่งขึ้นมอครับ มอยาวๆครับท่านผู้ชม บรรทุกอ้อยนะครับ อือ สูบเดียว เฮ้ยหมดหมดหมด หมดไม่หมด อุ้มหมดครับ อือหือ ไปแล้วไปแล้ว หมอยาวนะครับนี่ โอ้โห ส่งขึ้นมอครับ ไปแล้วหนึ่งคัน คันที่สอง รถอีแตนซิ่งครับบรรทุกอ้อย สูบเดียวก็เฟี้ยวได้ว่างั้น มอส่งขึ้นมอครับ มอยาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้สับโดดเลยครับ โอ้โห ไปแล้วครับสามคัน อือหือสับเกียร์แต่ละทีโดดเฮ้ยคันหน้าแรงมากเลยไปก่อนเขาเลย ไม่รอเพื่อนเลยล็อกแป๊ะ โอ้ไปได้สบายสบายครับ นี่ส่งมอยาวเลยครับ มอยาวนะ แบบยาวๆเลยครับนู่น ยาวมาก ไปแล้วครับ <coughs> นู่น